สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่ด้วยกันกับกิ๊ก สิบห้า นาทีนะคะ เดินออกกำลังกาย burn ไขมันด้วยกันค่ะ คลิปนี้พูดคุยกันไม่เหงาอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะไปเดินมา warm up กันก่อนนะคะ หมุนไหล่ค่ะ ไปข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกหมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกเอวหน่อยไปทางนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกเปิดขาและสะโพกค่ะ สลับเลย ซ้ายขวานะคะ สลับเลย warm up สักประมาณหนึ่งนาทีเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเดินกันนะคะ warm up ก่อน ให้ร่างกายได้แบบ อืมฉันจะออกกำลังกายแล้วนะจ๊ะ ได้ warm กันก่อนนะคะ มา เปิดไป เปิดไป อ่า ข้อเท้าหน่อยค่ะ ฝั่งนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกเดินค่ะ มา ทีนี้เราเดินแล้วเนี่ย ออกกำลังกายช่วงบนด้วยนะคะ ในส่วนของแขนด้วยค่ะ กระดกข้อมือขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เหมือนเรากำลังจะผลักอะไร แต่ทีนี้เราจะผลักไปด้านข้างนะคะ แบบนี้ อ่ะ ผลักออกไป ย่ำเดินแล้วก็ผลักออกไปด้านข้างค่ะ เดินแล้วก็ผลักไปด้านข้าง เท่าไหร่แล้ว เอาสักยี่สิบเนาะ ขอนับหนึ่งเลยละกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบ เก่งมากค่ะ กลับมาเดินค่ะ ยังไงคะ เริ่มเมื่อยแขนเนาะได้ที่เลยนะ ถ้าบริหารเมื่อสักครู่นี้นะคะ นอกจากจะได้กระชับในส่วนของแขนแล้ว เวลาเรากางออกจะรู้สึกเลยค่ะว่าโดนในส่วนของปีกหลังด้วยนะคะ ตรงไหนที่ข้างหลังเนี่ยของเราเนี่ยหลายคนอาจจะมีปัญหาเนื้อมันปิ้นที่หลังเยอะ ไขมันเกาะเยอะเนาะ บริหารท่านี้ก็ช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็คาร์ดิโอไปในตัวด้วยเนาะ ได้ลดไขมันไปในตัวค่ะ แน่นอนว่านอกจากเดินออกกำลังกายแล้วการคุมอาหารก็มีความสำคัญนะคะ ก็พยายามเนาะปรับลดนะคะ อดไม่ได้ไม่ต้องอดค่ะ แค่ค่อยๆพยายามเปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนพฤติกรรมเราค่อยๆลดเนาะ จากที่เคยติดน้ำหวาน ก็ลดปริมาณลงมาดื่มน้ำเปล่าให้เยอะขึ้น ลดน้ำหวานลงมาหน่อยนะคะ ก็ช่วยได้เยอะแล้ว ค่อยๆปรับค่ะ ค่อยๆปรับ ดีต่อสุขภาพด้วยเนาะไม่ใช่แค่รูปร่างอย่างเดียวนะคะสุขภาพที่ดีมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ เดินต่อค่ะแล้วเดี๋ยวเริ่มท่าต่อไปกันแล้วท่าต่อไป คล้ายๆแบบเดิม ทีนี้เราผลักไปด้านข้างสนุกค่ะท่านี้ผลักไปด้านข้าง ซ้ายขวากิ๊กนับไปหนึ่งครั้งทำพร้อมกันยี่สิบครั้งค่ะพร้อมนะหนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบเก่งมากเดินค่ะ เมื่อสักครู่นี้เหมือนอะไรพี่พี่ว่าคล้ายๆอะไรคะคิดว่าคล้ายๆตำรวจจราจร <laughs> หยุดก่อนหยุดก่อนแล้วทางนี้ถ้าโบกข้างนี้ด้วยนี่ใช่เลยนะ คล้ายเลยเนาะคล้ายๆท่าของตำรวจจราจรนะคะเห็นแล้วนึกถึงคุณตำรวจขึ้นมาทันทีเลย คล้ายๆกันคล้ายๆกันเอามาประยุกต์กับการออกกำลังกายของเราได้ค่ะ ก็เมื่อสักครู่นี้บริหารก็แน่นอนทั้งแขนด้วยแล้วก็ปีกหลังด้วยนะคะได้ออกสเต็ปด้านข้างด้วยสลับสลับบ้างสนุกดีเนาะ ออกกำลังกายกับกิ๊กหลายคนบอกว่าชอบมากสนุกไม่น่าเบื่อไปไปมามาแป๊บเดียวครบเวลาแล้วนะคะรู้สึกเพลินก็ขอบคุณมากๆเลยดีใจมากนะคะที่รู้สึกสนุกแล้วก็เพลินกับการออกกำลังกายไปด้วยกันแล้วอีกทั้งยังทำด้วยกันจนจบด้วยเยี่ยมมากๆเลยค่ะ อ่ะเดินแล้วเดี๋ยวไปท่าต่อไปนะ เดินอีกสักนิดนึงค่ะ เดินอีกสักนิดนึงหายใจเข้าออกลึกๆเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลาด้วยเนาะ เสริมสร้างความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวนะคะแขม่วพุงพุงก็ยุบด้วยนะคะ อ่ะมา ทีนี้ท่าต่อไปค่ะ สบายหลังมากบริหารแขนด้วย นะคะแล้วก็ใครที่สะบักจมอย่างเงี้ยปวดหลังปวดไหล่บ่อยๆท่านี้ก็ช่วยคลายได้ดีนะคะเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ก่อนเนาะซ้ายขวานับไปหนึ่งครั้งทำพร้อมกันยี่สิบครั้งค่ะพร้อมนะหนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบเยี่ยมมากเดินจ้าเดินค่ะ เดินเลยเดินไปยิ้มไปนะคะ ใครไม่สะดวกออกกำลังกายนอกบ้านเนาะ ก็เปิดมือถือเปิดเอาเนี่ยแหละค่ะ ทำตามได้เลยเนาะในคลิปนะคะออกกำลังกายในห้องก็ได้ สบายๆค่ะไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะคะ บางบางคลิปนี้ก็อาจจะมีอุปกรณ์มาร่วมด้วยบ้างเนาะอาจจะมีดัมเบลบ้างไม่มีดัมเบลก็ใช้ขวดน้ำบ้างนะคะสบายๆ มา เดินเดินแล้วเดี๋ยวไปท่าต่อไปเอาบริหารในส่วนของเอวด้านข้างด้วยนะคะ แบบนี้ ไป ไปยกแขนไปด้านข้าง ด้านข้างด้านข้างได้ตรงนี้เลยทั้งแถบนะคะพร้อมนะเดี๋ยวไปฝั่งนี้นะคะซ้ายขวากิ๊กนับไปหนึ่งครั้งเหมือนเดิมทำพร้อมกันยี่สิบครั้งค่ะหนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบเก่งมากเดินค่ะ เดินกันต่อนะคะ ยังไงคะไม่ยากไปเนาะค่อยๆทำไปด้วยกันค่ะ พี่ๆที่ดูกิ๊กหลายๆคนก็ สูงวัยนะคะแต่ก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายด้วยกันได้นะเก่งมากๆเลยค่ะก็ออกตามที่ไหวแหละเนาะพี่เนาะ ดีใจค่ะแล้วขอบคุณมากๆเลยทุกๆคนเลยไม่ว่าจะ อายุเท่าไหร่หรือว่าเพศไหนก็ตามนะคะ ดีใจที่ทุกคนเออรักสุขภาพเนาะมาออกกำลังกายด้วยกันค่ะ เดินต่อค่ะเดินต่อ ย้ำเร็วๆหน่อยเนาะ ย้ำเร็วๆเลยย้ำเร็วๆเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมากย้ำเลยค่ะ ย้ำเลย เก่งมากทีนี้เดี๋ยวเราจะออกสเต็ปด้านข้างบ้างซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาแตะแค่นี้ แค่นี้ แตะแค่นี้เลย ง่ายๆเลยเออมาพร้อมนะคะไปด้วยกันเลยค่ะหนึ่งสองสามไป แตะค่ะ แตะเลย เอาสักหนึ่งนาทีแล้วกันท่านี้นะคะ ไปค่ะ แตะไป ไปเลยยิ้มไปด้วยกันเหมือนเดิมเนาะมีความสุขกับการออกกำลังกายไปด้วยกันค่ะ ไป เดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะเล่นแขนร่วมด้วยแล้วนะคะ ไป ไป ออกกำลังกายจบแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะว่าเป็นยังไงบ้างชอบไหมเอ่ยสนุกไหมนะคะกิ๊กตามอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะและขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ บางคนก็คอมเมนต์มาบอกว่าออกกำลังกายตามกิ๊กแล้วน้ำหนักลดลงนะ เจ็ดกิโล ลดไปเยอะมากเมื่อเมื่อวันก่อนกิ๊กอ่านโอ้โห ลงไปเยอะมากเลยนะคะ ในระยะเวลาไม่นานด้วยค่ะน่าจะมีการคุมอาหารร่วมด้วยแน่เลยเพราะว่าลงไปเร็วมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าช่องกิ๊กทำง่ายพี่เขาบอกว่าช่องกิ๊กทำง่ายก็เลยทำบ่อยเลยออกกำลังกายบ่อยเลย เห็นผลไวเลยนะคะดีใจมากๆด้วยนะคะขอบคุณมากที่มาบอกเล่าประสบการณ์จากการออกกำลังกายด้วยกันค่ะ เอามาเดี๋ยวเอาสเต็ปแขนกันบ้างดีกว่าเนาะไปทีละข้าง ทีละข้างค่ะ ทีละข้างแบบนี้ ไปฝั่งนี้ก่อนเนาะ ซ้ายขวานะคะนับเป็นหนึ่งครั้งทำพร้อมกันยี่สิบครั้งค่ะพร้อมหนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบเก่งมากเดินค่ะเดิน เดินค่ะ เดินเลยเดินเลย เดี๋ยวท่าต่อไปนะคะ ง่ายเหมือนเดิมบริหารทั้งแขนแล้วก็ขาเลยค่ะ หายใจลึกๆค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ มา ผลักไปแบบนี้พร้อมทางยกเข่า ทีละข้างทีละข้างทีละข้าง ทีละข้างนะคะซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งเหมือนเดิมค่ะทำพร้อมกันยี่สิบครั้งเอาข้างนี้ก่อนเนาะ หนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบเยี่ยมมากเดินค่ะ โหเหงื่อซึมแล้วนะคะ สดชื่นเลยค่ะ เดี๋ยวครบ สิบห้า นาที เราคูลดาวน์ยืดกล้ามเนื้อกันค่ะ เดินก่อนนะ เดินย่ำๆก่อนค่ะ แป๊บเดียวเนาะ จะครบ สิบห้า นาทีแล้ว เร็วมากๆเลยค่ะ เวลาเรามีความสุขเวลาผ่านไปไวมากเลยเนาะ มา เดินค่ะ มีน้องๆคอมเมนต์มาบอกว่า ได้มีพี่กิ๊กคุยด้วยออกกำลังกายไปด้วย หนูมีกำลังใจในการออกกำลังกายค่ะ คุยแบบนี้อีกนะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็จะพยายามนี่แหละค่ะ เวลาทำคลิปก็จะพูดคุยไปด้วยเนาะ นับจังหวะไปด้วย ก็จะได้เหมือนเราเป็นเพื่อนกัน ออกกำลังกายไปด้วยกัน สนุกไปด้วยกัน หรืออยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอีกสักท่าหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวคูลดาวน์แหละเนาะ อีกสักท่าหนึ่งค่ะ ไป ผลักไปอีก วันนี้เราผลักเยอะเลยนะคะ แล้วก็เอาส้นเท้าปักไปเนาะ เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อนค่ะ แบบนี้ นะช้าๆก่อนนะคะ พร้อมเนาะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง พร้อมกัน ยี่สิบ ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบ เก่งมาก ขอเดินปิดท้ายอีกนิดเดียว ปิดท้ายอีกนิดเดียวนะคะ เดินปิดท้ายแล้วก็โอเค คูลดาวน์และยืดกล้ามเนื้อแล้วค่ะ เก่งมากเลย เป็นยังไงคะ ถ้าออกกำลังกายคลิปนี้ไม่ยากเลยเนาะ สบายๆค่ะ ชอบคลิปนี้ก็วนกลับมาทำได้เลย หรือว่าอยากจะสลับไปทำคลิปอื่นก็ได้นะคะ อ่า เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก มา มายืดกล้ามเนื้อกันดีกว่าค่ะ มา แขนไหล่ก่อนเนาะ วันนี้เราไม่ได้แค่เดินอย่างเดียว เราบริหารแขนด้วย แขนไหล่หลังเลย เก่งมากเลยค่ะทุกคน เหงื่อช่ำเลย สดชื่นเลยนะคะ อ่า มา เปลี่ยนฝั่งค่ะ ฝั่งนี้บ้าง หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ เตรียมขวดน้ำกันไว้แล้วหรือยังเอ่ย กิ๊กมีขวดน้ำเตรียมไว้อยู่นะ ก็น้ำเปล่านี่แหละนะคะ ออกกำลังกายเสร็จก็ จิบน้ำเปล่าต่อเลยค่ะ อ่ามา ขาหน่อย หลังด้วยเนาะท่านี้นะคะสบายหลังเลย หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ โอ้ ตัวร้อนวูบวาบเลย หายใจลึกๆเยี่ยมมาก เดี๋ยวต่อไปยืดขากันนะคะ อ่ะ มือแตะพื้นเนาะ ปึ๊บแล้วก็ชูไปข้างหนึ่งค่ะ อีกนับหนึ่งถึงห้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าฝั่งนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าเรียบร้อยปรบมือให้ด้วยหน่อยเร็วเย้ เก่งมากค่ะ